ดูด่วนทีมชาติไทยสลัดทุกคำดูถูกลุ้นเข้ารอบเต็มตัวจีนมีเครียดขณะที่เวียดนามยังตะลึงเกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้เก็บตกควันหลงศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีกันหน่อยทีมชาติไทยลงแข่งขันนัดที่สองนะครับด้วยการเจอกับอิรักเกมแรกเราแพ้ออสเตรเลียมาแบบน่าเสียดายแต่ทรงเนี่ยสู้ได้และน้องๆก็ทำได้ดี มาเจอกับอิรัก ซึ่งอิรักเกมแรกเนี่ยเสมอจีนมานะครับนั่นนี้ต้องบอกว่าทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของโค้ชวังเนี่ยน้องๆเนี่ยหัวจิตหัวใจสู้ทุกคนอ่ะข้อผิดพลาดเรายังมีคือการเข้าบอลที่ยังคงพลาดอยู่จนเป็นที่มาที่ทำให้เสียจุดโทษจากจังหวะนาธานเจมเนี่ยเข้าช้าใส่ผู้เล่นอิรัก เสียจุดโทษแล้วเราก็โดนยิงขึ้นนำไปก่อนแต่หัวจิตหัวใจน้องๆสู้กลับมาได้คุณผู้ชมและกลับมาได้ด้วยแบบการเล่นที่ดีด้วยนะครับอีกลาดเอยสิทธาบุญล่าธนวุฒิโพชัยอีกหนึ่งคนที่เล่นได้ดีมากคือวิชั่น กองหลัง จากแบงคอกกองหลังลูกครึ่งนะโอ้ขนาดเขาไม่ได้มีเลเวลในประสบการณ์ฟุตบอลระดับอาชีพมาเต็มๆแต่วิชั่นยิ่งเล่นยิ่งเก่งนิ่งเกินวัยเป็นเดอะแบกให้กับเกมรับของทีมชาติไทยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับลูกกับพื้นลูกกลางอากาศได้หมดจริงๆแล้วก็ความพยายามของเรา สุดท้ายก็ได้ประตูตีเสมอจากชินเงินและเกือบได้ประตูชัยจากอิกลาดด้วยจบเกมหนึ่งต่อหนึ่งการเสมออิรักเนี่ยมันพลิกกลับตาลปัตรนะครับทำให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยโอกาสเข้ารอบ ต้องบอกว่ายังมีและอยู่ในมือของเราด้วยณอันดับปัจจุบัน จีนมีสี่ออสเตรเลียมีสามอิรักมีสองไทยมีหนึ่ง สิ่งที่ จะทำให้ทีมชาติไทยเข้ารอบพูดง่ายๆเราไม่ต้องไปหวังคู่ต่อสู้ทีมอื่นเลย คือทีมชาติไทยชนะจีนจะเข้ารอบทันทีเพราะตอนนี้ทีมชาติไทยมีประตูได้ที่ดีนะครับและอีกอย่างรายการนี้เขาวัดกันที่ head to head ก่อนไทยกับจีนเจอกันชนะไทยจะมีสี่แต้มเท่ากับจีนแต่เราจะเข้ารอบด้วยการที่มี head to head ดีกว่าทีมชาติจีนรวมไปถึงถ้าเกิดสมมติไทยจีนออสเตรเลียมีสี่แต้มเท่ากันนะคุณผู้ชม ถ้าสมมุติไทยจีนออสเตรเลียมีสี่แต้มเท่ากันยังไงเราก็เข้ารอบอยู่ดีอยู่ที่ว่าจะเป็นที่หนึ่งหรือที่สองเพราะประตูได้เสียไทยจะดีกว่าจีนเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องคิดเยอะครับไทยชนะจีนเข้ารอบทันทีนะคุณผู้ชมยังไงประตูได้เราก็จะดีกว่าจีนนะอันนี้ชัดเจนนะครับคำพูดกับผมชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจน้องๆทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม และชื่นชมการวางแท็กติกการทำงานของโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนะครับศักยภาพของเรา การเตรียมทีมไม่ได้เยอะ แล้วก็ที่สำคัญคือเราไม่ได้นักเตะที่ฟูลทีมมาแต่โค้ชวังเนี่ยทำให้ทีมมีสปิริตสูงมากแล้วก็ทำให้น้องๆทุกคนสู้น้องๆทุกคนก็วิ่งไปสู้รู้ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโดนดูถูกโดนดูแคลนมาเยอะ จากชาติอื่นๆแต่ทุกคนสู้จนตอนนี้เนี่ยโอกาสเข้ารอบอยู่ในมือเพราะฉะนั้นนัดเจอจีนเนี่ยสำคัญนะครับวันที่สิบสี่มกราคม หกโมงครึ่งที่ บี จี Sport อย่าลืมติดตามรับชมกันนัดเจอจีนจะตอบทุกอย่างชนะเข้ารอบเสมอแพ้ตกรอบแล้วผมบอกเลยว่านัดเจอจีนเนี่ยให้น้องๆใส่เต็มที่ได้เลยเพราะจีนก็เป็นอีกหนึ่ง ชาติที่มองข้ามไทย เขาสื่อตีข่าวบอกว่าไทยเนี่ยอ่อนสุดในกลุ่มจำได้ไหมจีนชนะได้แน่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้โหเรียกได้ว่าเขามองข้ามเขาดูถูกเรา เพราะฉะนั้นเอาผลงานในสนามเนี่ยตอบกลับ ให้หน้าชาไปเลยครับคุณผู้ชม คือถ้าจีนตกรอบเพราะไทยนะโอ้โหบอกเลยว่าโคตรสะใจลุ้นกันมาถึงตรงนี้ไม่ต้องกลัวใครสู้ได้ดีขนาดนี้ อย่าไปยอมครับน้องๆลงไปสู้ชนะจีนแล้วเข้ารอบให้ได้ นี่ สุดจริงรวมไปถึงเวียดนามเนี่ยตอนนี้เนี่ยยังอึ้งยังตะลึงนะครับและสื่อของบ้านเขาก็หน้าแตกกันไปหมดและ สื่อบ้านเขาฟันธงว่า ไทยเนี่ยจะตกรอบตั้งแต่ลงเล่นสองเกมแรกแต่ปรากฏว่าไทยยังมีโอกาสเข้ารอบ และถ้าเกิดทีมชาติไทยชนะนัดสุดท้ายเข้ารอบเนี่ยมันจะตอบกลับพวกเหงียนเลยว่าอย่ามาดูถูกอย่ามาฟันธงก่อนทั้งที่โปรแกรมมันยังไม่จบครับคุณผู้ชมโอ้โหเรียกได้ว่าต้องชื่นชมน้องๆจริงๆว่ะสปิริตหัวใจโคตรสู้ทุกคนและน้องเซตนี้เนี่ยผมบอกเลยนะไม่ว่าจะเข้ารอบหรือตกรอบ ต้องสานต่อครับเพราะเขาพิสูจน์เห็นแล้วว่าเขาดีพอจะเล่นให้ทีมชาติไทยในเอเชียนเกมครั้งต่อไปเราก็ต้องใช้ชุดนี้เดินหน้าต่อชุดที่อายุ ยี่สิบ แบบนี้แหละ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สานต่อไปเพื่อจะไปคัดโอลิมปิกในปีต่อๆไปเพราะฉะนั้นเนี่ยสานต่อครับ ไม่ต้องเปลี่ยนชุดรวมไปถึงโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลเนี่ย ผมคิดว่าเขาก็เหมาะเหมือนกันนะที่จะได้รับโอกาสสานต่องานของเขา กับ ชุดนี้มาเอเชียเนี่ยโอ้โหการเตรียมทีมการเลือกตัวผู้เล่นคือมันมันมีข้อจำกัดอะไรเยอะแต่เขาก็พาทีมเอาตัวรอดได้จนถึงตอนนี้ยังมีลุ้นเข้ารอบเพราะฉะนั้นก็ต้องชื่นชมโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลด้วยนะโดยโค้ชวังเนี่ยเปิดใจหลังจบเกมนะเขาบอกว่าแมตช์นี้ต้องชื่นชมน้องๆที่เล่นได้ดีแต่เรายังมีข้อผิดพลาดในเรื่องของการเสียจุดโทษซึ่งเราต้องกลับไปปรับปรุงในจุดนี้ การที่เราได้หนึ่งแต้มในวันนี้ทำให้เป้าหมายของเรายังเหมือนเดิมและแมตช์สุดท้ายเรายังมีความหวังทุกคนพร้อมที่จะสู้ในเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม วันนี้ถือเป็นเกมที่เปิดแลกกันในช่วงท้ายเรามีโอกาสที่จะได้ประตูเพิ่มในช่วงท้ายเกมหลายๆจังหวะแต่เราไม่สามารถจบสกอร์ได้ต้องชื่นชมประตูอิรักด้วยที่เซฟลูกอันตรายอิรักก็มีโอกาสเยอะเหมือนกันชื่นชมพวกเขาเกมนี้เล่นกันได้อย่างสนุก แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเซ็งคือผู้ตัดสิน ยู เอ อี มึงจะรีบเป่าจบไปไหน อันนี้น่าด่าสุดๆแม่บอลไทยกำลังที่จะได้ลุ้นยิงประตูอีกหนึ่งรอบ มึงจะเป่าจบไปไหนอันนี้เซ็งและเห็นหน้าโค้ชวังก็เซ็งเหมือนกันนะ แล้วโค้ชวังก็บอกว่าการที่มาเล่นในรายการนี้ทีมมีนักเตะดาวรุ่งค่อนข้างเยอะแต่ทุกคนทำได้ดีเกินคาดจุดแข็งของเราคือความเป็นหนึ่งเดียวและทีมเวิร์กในแมตช์แรกจะเห็นได้แล้วว่าแม้จะเหลือสิบคนแต่เด็กๆทุกคนพยายามโชว์ศักยภาพออกมาได้ดีแมตช์นี้เช่นกันเราเป็นฝ่ายตามหลังก่อนและมาตามตีเสมอมีโอกาสที่จะแซงชนะได้ด้วยเราตั้งเป้าไว้อยู่แล้วว่าอย่างน้อยต้องเข้ารอบแปดทีมในทัวร์นาเมนต์นี้เราเคยเจอจีนมาก่อนในช่วงฟีฟ่าเดย์จีนเป็นทีมที่มีนักเตะสูงใหญ่และแข็งแกร่งแต่เมื่อไหร่ที่เรายังมีความหวังแม้จะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราจะทำมันอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นเชียร์กันไทยเจอจีนผมว่าจะเป็นเกมที่สนุกและสูสีเพราะไทยกับจีนเจอกันบ่อย ก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์นี้ทีมชาติไทยเนี่ยก็ไปอุ่นเครื่องเจอจีนสองแมตช์ที่มีปัญหาปะทะกันเดือด ที่บ้านของจีนและเราก็เสมอมาได้หนึ่งแมตช์เพราะฉะนั้นเป็นนัดที่ผมบอกเลยสำคัญแล้วก็น้องๆพิสูจน์ไปเลยครับใครจะมาดูถูกตอบกลับไปด้วยผลงานถ้าเข้ารอบแปดทีมได้เนี่ยโหต้องชาบูหัวใจ ชาบูแท็กติกของโค้ชวังจริงๆรอดูนะครับย้ำอีกครั้งโปรแกรมในวันที่ สิบสี่ มกราคมทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติจีน หกโมงครึ่ง บี จี Sport ถ่ายทอดสด น่าสนใจนะครับก็มีเวลาพัก ก็จะเตะวันพุธอ่ะก็พักจันทร์อังคารเตะพุธ ก็โอเค มันแน่นอนอ่ะเข้ารอบได้นะ เฮลั่นลั่น ตอนนี้ผมไม่สนเราจะเข้าเป็นที่หนึ่งที่สองขอแค่น้องๆเข้ารอบได้มันก็เป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆแล้วนะครับก็ติดตามชื่นชมจริงๆน้องๆชุดนี้อนาคตเลยวิชั่นเนี่ยผมชอบมากผมให้เป็นเตะหนึ่งคนที่ให้จับตามองอ่ะอายุสิบแปด สิบเก้าแต่เล่นได้นิ่งเกินวัยที่สำคัญคือรูปร่างเขาสามารถต่อยอดและพัฒนาได้นะ ฝีเท้าก็พัฒนาได้ กลับมาเนี่ยหวังว่า บี ยู จะประคบประหงมให้ดีให้โอกาสชุดใหญ่แล้วก็เสริมสิ่งที่ขาดเพราะวิชั่นก็จะเป็นอนาคตกองหลังทีมชาติไทยได้แน่นอนนะครับอ่ะก็ติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม เยอะๆนะครับส่งกำลังใจเชียร์พวกเขาเยอะๆเลยนะเพราะเขาเนี่ยทำได้ดีเกินคาดและเขาสู้ได้สุดใจสู้ในนามตัวแทนประเทศไทยสร้างชื่อเสียงให้ประเทศเพราะฉะนั้นลุยกันต่อยังมีหวังอีกหนึ่งนัดไปให้สุดน้องนะครับอ่ะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ในช่องของต้องซุยที่สำคัญกดไลค์กดแชร์กดติดตามมุ่งสู่ สามแสน ซับไปด้วยกันยังไงฝากกด subscribe ด้วยนะครับรวมไปถึงคลิปนี้นะครับแนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ